สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ f o o d t r a v e t v พาคุณผู้ชมมาทำอาหารแซ่บๆกันค่ะเป็นต้มโครงปลากรอบนะคะและการอื่นไปดูส่วนผสมกันกค่ะส่วนผสมในเมนูนี้นะคะมีปลาช่อนทะเลย่างค่ะละักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะกรอบด้วยนะคะจากนั้นจะเป็นเครื่องต้มยำต่างๆนะคะเริ่มจากขาค่ะใบมะกรูดตะไคร้ผักชีฝรั่ง ต้นหอมเมื่อเขือเทศสีดานะคะจะเป็นลูกเล็กแบบนี้นะคะไม่เหมือนเมื่อเขืยเทศลูกใหญ่ตามด้วยน้ำซุปไก่ค่ะพริกชนิดเล็กนะคะเป็นพริกแห้งนะคะอันนี้เราไปเผาไฟไว้เรียบร้อยแล้วตามด้วยหอมแดงเผาไฟค่ะพริกขี้หนูนะคะสับละเอียดแบบนี้น้ำตาลทรายน้ำปลาน้ำมะขามเปียกและสุดท้ายคือน้ำมะนาวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะเริ่มจากการหั่นผักกันก่อนนะคะขานะคะหั่นแว่นตามด้วยตะไคร้นะคะหั่นเฉียงค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมนะคะรู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะอาเจ็บคอหรือรู้สึกาว่ามีน้ำมูกก็รับประทานเมนูนี้นะคะเพราะว่ามีสมุนไพรค่อนข้างเยอะนะคะทำให้คล่องคอด้วยค่ะทีน,นี้ก็ตามด้วยผักชีฝรั่งนะคะหั่นรากทิ้งไปนะคะแล้วก็หั่นท่อนเตรียมไว้นะคะเช่นต้นหอมก็เช่นเดียวกันค่ะหั่นรากทิ้งไว้แล้วก็หั่นท่อนนะคะประมาณ2นิ้ว สำหรับมะเขือเทศนะคะเราก็จะผ่าครึ่งค่ะไม่ควรใช้มะเขือเทศที่สุกจนเกินไปนะคะไม่ไงั้นเวลานำไปต้มเนี่ยมะเขือเทศจะเละจะไม่น่ารับประทานนะคะและสำหรับหอมแดงนะคะอันนี้ไปเผาไฟเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าอยากได้กลิ่นหอมมากขึ้นจะต้องนำมาทุบด้วยนะคะ แมงมกรดนะคะก็ฉีกนะคะดึงก้านทิ้งไปในการทำอาหารนะคะวัตถุดิบเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะคะคุณผู้ชมจะต้องเลือกวัตถุดิบที่สดใหม่นะคะจะทำให้อาหารเนี่ยมีรสชาติที่ดีด้วยนะคะนอกเหนือจากการปรุงแล้วนะคะสำหรับปากรอบนะคะอันนี้คุณผู้ชมลองดูก่อนนะคะว่าเราสามารถบิดได้หรือเปล่า ค่อนข้างจะแข็งไปนะคะเดี๋ยวเราจะใช้มีดแบ่งนะคะหักครึ่องอีกนะคะจะได้ชิ้นปลาแบบนี้นะคะแล้วก็เตรียมพักไวะคะ้ค่ะ ลากรอนนะคะมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะเพราะว่านั้นเวลาเรามาทําเป็นน้ําแกงแบบนี้นะคะก็จะได้กลิ่นที่หอมมากแต่ว่าตัวเนื้อของเขาเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ว่ารับรองถึงรสชาติแล้วก็กลิ่นที่รับรองว่าคุณผู้ชมต้องติดใจแน่ๆหลังจากที่เราเตรียมส่วนผสม,สมเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็จะต้องนําทุกอย่างนะคะไปต้มในหม้อกันค่ะแล้วก็มาถึงขั้นตอนในการปรุงนะคะเริ่มจากใส่พริกค่ะ หอมแดงนะคะนี่ก็ตามด้วยเครื่องต้มยำนะคะข่าและตะไคร้ค่ะสำหรับใบมะกรูดนะคะต้นหอมและผักชีฝรั่งลวมถึงมะเขือเทศนะคะจะใส่ในช่วงท้ายๆนะคะเพื่อที่ผักจะได้ไม่สลดจนเกินไปค่ะจากนี้นะคะก็ปล่อยให้เดือดสักพักนะคะ อันนี้เป็นน้ําสต๊อกไก่นะคะที่เราต้มไว้ก่อนเมื่อกี้แล้วนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาในการทําด้วยนะคะหลังจากที่น้าซุปเริ่มเดือดนะคะเราจะปรุงรสกันด้วยน้ําตาลทรายค่ะน้าตาลทรายไม่ต้องมากนะคะเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยไม่ได้หวานน้ำนะคะจะต้องเลี้ยวเค็มเผ็ดนะคะตามด้วยน้ําปลาค่ะน้ำขามเปียกนะคะ และสำหรับน้ำมะนาวนะคะอย่าลืมว่าจะต้องใส่ตอนที่เราปิดแก๊สแล้วเท่านั้นค่ะนี้เราก็จะใส่ปลากรอบลงไปเลยนะคะคนสักเล็กน้อยค่ะจากนี้นะคะก็ปิดฝาต้องไว้สัก 5-10นาทีนะคะถึงจะเริ่มปรุงต่อไปค่ะจากนั้นนะคะเราจะใส่มะเขือเทศค่ะผักชีฝรั่งนะคะต้นหอมและใบมะกรูดค่ะตอนนี้นะคะก็ปิดแก๊สได้แล้วนะคะเติมน้ำมะนาวนะคะ ิดฝาทิ้งไว้นะคะสักห้านาทีถึงจะตัดเสิร์ฟได้ค่ะได้เวลาจัดเสิร์ฟแล้วนะคะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะทีะ่ค่อนข้างที่จะสุขภาพดีกับเมนูนี้ด้วยนะคะเพราะว่ามีผักและสมุนไพรค่อนข้างเยอะนะคะและวิธีการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ ผู้ชมจะรับประทานคู่กับข้าวเหนียวก็ได้นะคะสำหรับเมนูนี้ก็เข้ากันนะคะจากนั้นนะคะก็โรยพริกทอดนะคะเพร็คให้น้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูต้มโครงประกอบค่ะวันนี้ก็ต้องหมดเวลาแล้วลาไปก่อนอย่าลืมนะคะพบกันได้ใหม่กับครงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ f o o d t r a v e l t v ค่ะ